Microsoft Game Pass Xbox Game Pass พี ซี Game Pass เนี่ยเป็น service ที่ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะเล่นเกมแต่ละเกมก็ต้องซื้อราคาเต็มใช่ไหมแล้วมาว่างเล่นไม่ว่างเล่นอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็น subscription base หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น streaming service เวลาดูซีรีส์ดูหนังอะไรอย่างนี้ หรือว่าเกมเองก็มี service อย่างเช่นพวก Xbox แล้วก็ พี ซี Game Pass เข้ามานะครับ อย่างประเทศไทยเนี่ยจ่ายเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ คุณได้ access store หลาย ๆ เกมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของฝั่ง อี เอ ก็มีนะ ของฝั่ง Microsoft หลาย ๆ เกม อันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้อะไรอะไรมันก็แพงไปหมดเลยนะครับ รวมไปถึงไอตัว Game Pass ทั้งหลายเนี่ย เพราะว่าไม่กี่วันมานี้ฮะ Microsoft เนี่ยมีการปรับขึ้นราคาของไอ Game Pass ทั้งหมดแล้วนะครับ โดยหลักๆแล้วนะฮะคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็จะเป็นของฝั่งคอนโซลนั่นเอง ซึ่งอันนี้คนไทยจริงๆก็อาจจะไม่ต้องตกใจอะไรมากนะครับ แต่ว่า พี ซี Game Pass ก็โดนหางเลขไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงผมมาตีแผ่ให้ฟังแต่ละอันเลยฮะข้อมูลอันนี้นะครับจะมาจากทาง Windows Central นะครับเป็นสื่อที่รายงานข่าวเกี่ยวของ Microsoft ทั้งหลายฮะอันนี้เป็นสื่อมาก่อนนะ ยังไม่ได้เป็น Microsoft ประกาศออกมาเองนะ แต่เสร็จแล้วหลังจากนั้นฮะ Microsoft ก็โอเค ออกมายืนยันว่าไอ้ข่าวที่สื่อพูดเนี่ยมันเป็นความจริงนะครับ โดยผมจะสรุปคร่าวๆอย่างนี้นะครับ อันแรกเลยนะฮะ Microsoft Game Pass Ultimate นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของฝั่งคอนโซลนะครับ ราคาต่างประเทศนะฮะขึ้นจาก สิบหกจุดเก้าเก้า ไปเป็น สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ เล่น Day one ได้อยู่นะครับ มีเกมครบ เล่นออนไลน์ Multiplayer ได้ Cloud Gaming ได้ ใช้ อี เอ Play ได้ และก็ใช้งานในทั้งคอนโซลและ พี ซี นะครับรองลงมาฮะ Xbox Game Pass Standard นะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ จะมากับราคา สิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ ผู้เล่นจะได้ออนไลน์ Multiplayer สามารถเล่นเกมบนแคตตาล็อกปกติได้ แต่ว่าจะไม่สามารถเล่นเกม Day one ได้ นั่นหมายความว่าไอ้พวกเกมที่แบบว่าคุณอยากจะจ่ายราคาถูก แต่หวังว่าจะได้เล่นเกมฟอร์มยักษ์วันแรกเหมือนกับคนที่จ่ายตังค์ซื้อราคาเต็มเนี่ยครับ อันนี้คือคุณจะอดแล้วนะครับ อันรองลงมานะครับ Xbox Game Pass Core นะครับ อันนี้ราคาจะอยู่ที่เดือนละ เก้าจุดเก้าเก้า เหมือนเดิมนะ แต่ถ้าคุณจ่าย สิบสอง เดือนเต็มเนี่ยฮะ จากเดิมนะฮะ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จะกลายเป็น เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ อันนี้จะยังคงสามารถเล่นออนไลน์ Multiplayer ได้ แคตตาล็อกเกมเนี่ยจะน้อยลงมากว่าแบบ Standard นั่นเองนะครับ แล้วก็ Day one ก็อดนะฮะ ส่วน พี ซี Game Pass ครับ อันนี้ขึ้นราคาจาก เก้าจุดเก้าเก้า เป็น สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า และยังคงเล่น Day one ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วคุณแค่จ่ายแพงขึ้น แต่ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ สุดท้ายเลยนะฮะ ก็จะเป็น Xbox Game Pass for Console นะครับ อันนี้สำหรับ Member เก่า อันนี้จะไม่สามารถสมัครใหม่ได้แล้วนะครับ คนที่อยู่ต่อคนที่ renew auto เนี่ยก็จะยังคงสามารถใช้ได้ แต่ว่าคุณห้ามไปปิด auto subscription นะ หรือว่าถ้า member คุณขาดเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะไม่สามารถใช้ Xbox Game Pass for Console ได้แล้ว ต้องไปว่ากับแพ็กเกจทั้งหมดที่ผมว่ามาเมื่อกี้เลยนะฮะ ฟังดูงงนะครับ จริงๆแล้ว Microsoft เนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับแผนอะไรมากนะครับ เพียงแค่ว่าเขาพยายามดันให้คนเนี่ยไปอยู่ในแพ็กเกจ Ultimate มากขึ้น ซึ่งไอ้พวก Day one เนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญของหลายๆคนนะ ตอนนี้จะเหลือแค่ Ultimate แล้วเท่านั้นเองนะครับ ส่วนประเทศไทยนะฮะ พี ซี Game Pass เนี่ยที่ใช้บริการได้เป็นหลักๆเลยนะครับ ก็จะปรับราคานะครับจาก เก้าสิบเก้า บาทนะครับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้สะดุ้งหรือเปล่าก็แล้วแต่จะคิดนะครับ ส่วนตัวแล้วถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจากไอ้ เก้าสิบเก้า ไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ก็ถือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จัดว่าสูงอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณมามองในราคาของการเล่นเกมจริงแล้ว ผมคิดว่าก็ยังคุ้มนะ เพราะว่าไอ้ เก้าสิบเก้า ตอนแรกผมคิดว่าอืมมันถูกไปด้วยซ้ำนะครับ อาจจะเป็นช่วงทดลองอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ในอนาคตจะขึ้นกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อีกหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ผมอยากทราบครับเพื่อนๆคิดว่าจะต้องถึงเท่าไหร่ถึงจะเราแบบเลิกใช้ไอ้ พี ซี Game Pass เนี่ย เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ยังเป็นราคาที่ผมคิดว่ารับได้อยู่ และถ้าเท่าไหร่ถึงจะรับไม่ได้ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยฮะ